เนี่ยพ่ายแพ้ให้กับทางเยอรมันแล้วก็อเมริกา
มีโอกาสที่เราจะเข้ารอบไหมหรือว่ามันหมดสิทธิ์แล้วจบแล้ววันนี้เนี่ยถ้าแพ้ก็คือจบ
เป็นอิตาลีอะเนาะขอโทษแบบจริงๆนะเราต้องพูดตามเนื้อผ้าจริงๆคือเรามองว่าเราอาจจะแพ้สามศูนย์อีกรอบนึง
อืม เออ
ความเคลื่อนไหววันนี้นะครับต้องจับตาอีกครั้งสำหรับนักวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับที่แน่นอนว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นอีกนัดหนึ่งในรอบคัดเลือกโอลิมปิกนะครับที่ผ่านมานะครับสองรอบเนี่ยเจอกับอเมริกาแล้วก็เยอรมันนะครับก็แพ้ไปแล้วนะครับพี่ๆวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ต้องจับตาเพราะว่าเจอกับทีมชาติอิตาลีซึ่งถือว่าเป็นของแข็งเหมือนกันถามพี่นิดว่าเท่าที่ติดตามดูเนี่ยนะครับเออจุดอ่อนจุดแข็งอะไรที่ผ่านมาทำให้เราเนี่ยพ่ายแพ้ให้กับทางเยอรมันแล้วก็อเมริกา
อืม อืม อืม
ก็สองเกมที่ผ่านมามีความรู้สึกว่าเราเราเรื่องบอลแรก
อืม
อืม
แล้วก็บอลเสิร์ฟเราเรายังมีข้อผิดพลาดที่เยอะมาก
อืม
อืม
แล้วก็ยังแก้ไม่หายกับการที่แบบว่าเราไปเจอบล็อกที่มันสูงใหญ่อะเราเราบรรจงที่จะแบบว่าอัดหนักอย่างเดียวอะไร
เออ
อืม
เงี้ยเราเราเหมือนจะมีแค่แบบวิธีการเล่นการ
อืม
อืม
เดียวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เอาแรงเขาว่า
ใช่เอาแรงเข้าว่าแล้วก็พอไปเจอบล็อกเขาอะแล้วพอบล็อกมันใหญ่ปุ๊บเราตบแรงปุ๊บมันก็เด้งกลับมาแบบทางทีมเราแบบ
อืม อืม อืม
อืม
ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเริ่มจะเป็นบ่อน้ำมันอาจจะเป็นแบบข้อผิดพลาดของเราเลยอีกค่ะอีกอย่างหนึ่งคืออ่าเรื่องเกมรับในเรื่องของลิเบโร
อืม
อืม
ที่เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่ามันมันอันเริ่มเริ่ม
เอไม่มาใช่ไหม
เริ่มเอเอสุภัตตาไม่มาแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมัน
อืม อืม มีปัญหาไหม
มันมันค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะมากเพราะว่าน้องใหม่
อืมอืมอืม
คืออันนี้ไม่ได้ว่าไม่ได้โทษน้องนะเข้าใจว่าอาจจะเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่
ติดสนามเปล่า
ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ทัวร์นาเมนต์แรกของน้องแต่น้องแบบ
อืม
ทำดีในบางลูกแต่เหมือนแบบดีสองลูกอีกสิบลูกแบบไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม คือไม่สม่ำเสมอไม่เสถียร
ใช่น้องก็ยังแบบไม่เสถียรอืมก็ทำให้แบบแฟนๆวอลเลย์บอลหลายๆคนก็มองว่าเออ
อืม
อืม
คิดถึงเอสุภัตตาเนาะเพราะว่าเอสุภัตตาเขาเขาแม่นในเรื่องนี้กว่า
อืมเขาเหนียวนะ
อืม
เขาเหนียวกว่าแล้วก็ตั้งบอลให้เพื่อนกลับมาทำเกมรุกได้ได้สวยกว่าเอางี้ดีกว่า
อืม แล้ว แล้วแฟนบอลวอลเลย์เนี่ยเขามองไปในทิศทางไหนสำหรับสองนัดที่ผ่านมาหรือว่ายังมองในแง่ดีว่ายังมีโอกาสเข้ารอบ
ก็ส่วนใหญ่ก็เข้าใจแหละว่าสองเกมที่ผ่านมามันเป็นแบบอ่าอันดับโลกอ่ะเราต่ำกว่าเขาเยอะแต่
อืม อืม กระดูกชิ้นโต
ใช่เป็นกระดูกชิ้นโตโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาที่
อืม
สหรัฐอเมริกาเขาเอาอ่าทีมที่ดีที่สุดของเขา
อืม
ลงมาเล่นด้วยซึ่งเราการที่เราจะเอาชนะเขาหรือจะได้เซตจากเขามันยากมากๆอันนี้บอกเลยว่าแข็งของอเมริกาคือแข็งมาก
อืม อืม ก็คือถ้าดูจากแต้มสามเซตเนี่ยก็คือเราน้อยๆมากหลักสิบเลยแพ้ในหลักสิบเลยก็ถือว่า
ใช่ใช่ใช่หลักสิบเลย
อืม
ความห่างสั้นค่อนข้างเยอะ
ใช่ใช่
แล้วนุสลากลับมาเนี่ยช่วยเราเยอะไหม
พี่ซาร่ากลับมาครั้งนี้เรามองว่าช่วยได้เยอะค่อนข้าง
อืม
เยอะ
มีช็อตสวยๆให้เห็น
มีช็อตใช่มีช็อตสวยๆให้เห็นก็คือเขาก็ยังเป็นแบบตำนาน
เขาเรียกว่าช็อตระดับโลก อืมอืม
มือเซตระดับโลกอันนี้คือระดับโลกของจริงอันนี้ต้องชื่นชม
อืม
เออเออ
พี่นุสราเลยว่า บอลแก้บอลเซตไปหัวเสาท้ายเสาอ่าหรือว่าจะเป็นสามเมตรอะไรอย่างเงี้ยแกยังทำได้แบบสวยในทุกๆลูก
อืม ท่าสวยด้วย
อืม
ใช่ถ้าสวยในทุกๆลูกใช่
ท่างดงามอืม ราชินีมือเซ็ตสมฉายาเนาะ
ใช่แต่เป็นแค่แบบว่าเราอาจจะไปเจอของแข็งไปนิดนึงก็เลยแบบอาจจะทำให้เราเออยังยังไม่ได้เซต
อืม เยอรมันก็ฟอร์มมาดีเหมือนกัน
ใช่เยอรมันก็ฟอร์มมาดี
แล้วก็ สหรัฐนี่ไม่ต้องพูดถึงแข่งอยู่แล้วและทีนี้เรามามองในมุมที่เราเนี่ยเป็นกูรูด้านวอลเลย์เนาะ
ใช่ กูรู้
มีโอกาสที่เราจะเข้ารอบไหมหรือว่ามันหมดสิทธิ์แล้วจบแล้ววันนี้เนี่ยถ้าแพ้ก็คือจบ
เอ
อืม
อทัวร์อย่าลงนะขอโทษนะคะอันนี้ขอพูดตามเนื้อผ้าเนาะ
อืม
ก็ถ้ามองว่าถ้าทัวร์นาเมนต์นี้นะทัวร์นาเมนต์นี้เรามองว่าถ้าเราจะติดหนึ่งในสองคือยากยากเลย
อืมอ่า จบ จบแล้ว
ปิดอย่าทัวร์อย่าลงนะสาธุเลย <laughs> จริงๆคือยากคือต้องบอกว่ายากมากๆคือในทีมเราอ่ะที่เราที่แบบว่าที่เรามองว่าเป็นตัวเต็งดีกว่าที่จะเข้าเป็นอันดับหนึ่งอันดับสอง
เออ อืมอืม อ่าอ่าอ่าอืม
คืออเมริกา
อืม
อืม
และโปแลนด์
อิตาลีอ่ะ
อิตาลีเนี่ยสามทีมเนี้ยต้องไปชิงกันว่าใครอาจจะได้เข้าเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองคือทัวร์นาเมนต์นี้เขาจะเอาที่หนึ่งที่สองของกลุ่มนะคะเข้าไปแบบเข้าไปเล่นอ่าโอลิมปิกแบบอัตโนมัติส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะต้องมาลุ้นโควต้าในแต่ละทวีปอีกหนึ่งรอบ
อืม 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 อ๋อก็คือต้องมาคัดกันอีก
ใช่ ใช่ต้องมาคัดกันอีก
ก็คือคัดเราก็มาคัดกับเอเชีย
ใช่ก็ก็ถ้าเกิดทำอันดับโลกในแบบเหมือนประมาณว่าดีที่สุดของทวีปเราก็จะได้ไปแต่อันนี้คือแบบปิดประตูในทัวร์นาเมนต์นี้แต่ว่าโอกาสที่จะไปโอลิมปิกเรายังไม่หมดนะเรายังมีลุ้นอีก
อืม ยังไงยังไงขยายให้แบบแฟนบอลเล่ที่แบบว่าทัวร์นี้เนี่ยมันดูยากแล้วเพราะมันมีแต่แข็งแข็งยังต้องเจอโปแลนด์ยังต้องเจออิตาลี
อ่าต้องพูดอย่างนี้
อืม
ใช่
เงื่อนไขเข้ารอบที่จะเข้าได้คือยังไงนะ
ก็ถ้าเกิดทัวร์นาเมนต์นี้ใช่ไหมคะเราก็จะเอาอันดับหนึ่งอันดับสองซึ่งเราไม่มีโอกาสและ
อืม
อันนี้บอกตรงๆแต่โควต้าในทวีปเอเชียเรามองว่าเรายังมีโอกาสอยู่
อืม
ก็ต้องไปลุ้นโควต้าอื่นๆว่าอันดับโลกเราจะเป็นอันดับดีที่สุดของเอเชียไหม
อืม
อืม
เพียงพอที่จะได้ไปโอลิมปิกหรือเปล่า
อืมอืม
อันเนี้ยคือเราต้องไปคือมันยังมีรายการอีกประมาณสองสามรายการหรือเปล่าไม่แน่ใจอะค่ะ
ที่จะคัดไปโอลิมปิก
คือไม่เชิงว่าคัดแต่แบบประมาณว่าอ่าไปทำในแต่ละทัวร์นาเมนต์ให้มันดีๆ
อ๋อคือทำผลงานให้ดี
พอทำแต้มได้ดีเสร็จปุ๊บใช่ถ้าทำ
อืมอืม
ถ้าทำอ่าอันดับอันดับโลกให้มันดีที่สุดของเอเชีย
อืม อืม
เราก็จะมีโอกาสได้ไปกับเขาเหมือนกัน
อืมอืมก็ยังพอมีโอกาสอยู่
ใช่
แล้วทีนี้ถามหน่อยว่าไอ้แชมป์เอเชียแปะหน้าผากไว้เนี่ยกดดันไหมส่งผลไหมว่าเราเนี่ยคือแชมป์เอเชียเล่นไม่เป็นตัวเองเลยอ่ะพูดตรงๆเกี่ยวไหม
อืม
มันก็อาจอาจจะมีนิดนึงถ้าเกิดได้แชมป์เอเชียมาเราแต่อันนี้เราต้องเห็นใจน้องๆนะเพราะว่าหลังจากที่ได้แชมป์เอเชียมาเราพักยังไม่ใช่ได้พักน้อยแล้วเราก็ต้องบินแล้วอีกอย่างหนึ่งมันบินเหมือนแบบเป็นวันเลยอะกว่าจะถึงโปแลนด์เงี้ย
อืม ได้พักน้อยใช่อันนี้ก็เข้าใจเลย อืมอืมอืม
เหมือนอาจจะได้แบบซ้อมน้อยหน่อยแล้วก็ไม่ได้พักผ่อนแบบเต็มที่
คือไปปุ๊บพักประมาณวันหนึ่งสองวันก็ซ้อมแล้วแล้วก็แข่งเลย
ใช่ ใช่
ก็อ่อนล้าเนาะแล้วเราใช้ชุดใหญ่มาตลอด
ใช่ ใช่ใช่
แล้วทีนี้น้องนิดเรามา preview กันดีกว่าวันนี้ กับอิตาลี
อิตาลี
ที่ไม่มีอีโกนูเนาะ
ไม่มีค่ะอ่า
แต่คนอื่นยังนี้ยังโหดอยู่
โหดโหดต้องบอกว่าผู้เล่นของอิตาลีเขา เขามีตัวทำแต้มเยอะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งอ่ะอันนี้เรามองว่าอาจจะเป็นโอกาสของเราเพราะว่าวอลเลย์บอลน่ะถ้าจะให้เกมลุกดีๆอ่ะมันอยู่ที่ตัวเซต
อืม
ซึ่งคราวเนี้ยอิตาลีอ่ะตัวเซตเขาบาดเจ็บถอนตัวไปแล้วมีมือเซตที่แบบว่าเชื่อถือไว้ใจได้อะไรเงี้ยเขาเขาถอนตัว
อืมอืม อ่า
แต่ว่า ในเมื่อตัวตัวเซตแต่มองว่าอันเนี้ยมันเป็นรายการระดับโลกอย่างเงี้ยเขา
อืมอืม
อืม
ก็ต้องมองว่าอิตาลีเขาต้องเอาตัวที่ดีที่สุดที่แบบใช่ต้องเข้ามาอยู่แล้วใช่
อืม ดีที่สุดแล้วแต่ไม่มีอีโกนูนะ
ถึงจะไม่มีอิกัวนูก็ตามแต่รู้สึกว่ามิเลียมซิลล่าก็ยังอยู่นะ
อืมอืม
โอโมลุยอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอยู่หัวเสา
อืม
อืม
แบบที่แบบว่าตบหนักๆพอๆใช่โหดๆอืม
โหดโหดเลยโหดโหดตึงๆน้องๆอีโกนูแหละ
ใช่ก็ยังก็ยังแบบว่าเป็นเป็นตัวที่ทำแต้มได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ถ้าถ้าถ้าเกิดเราปิดเขาได้อะเราก็มีโอกาสเพราะว่า
อืม
จากจากที่เราเคยเห็นนะอีกัวนูจะเป็นคนที่ตบแรงที่สุด
อืม ใช่
แต่น้องๆที่ที่เราเอ่ยมาเมื่อกี้อย่างมิเลียมซิลล่าก็ดีหรือโอโมลุยก็ดีอะไรเงี้ยอาจจะแบบตบไม่แรงมากแต่แต่เขา
แต่คม
เขาใช่เขาคมแล้ว
อืม
อืม
เขามีแบบแพรวๆในการเล่น
อืมคือมีหลากหลายเหมือนกันไม่ใช่แค่แรงอย่างเดียวว่างั้นเถอะอืม
เราก็ต้อง อ่า ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดเราปิดเขาได้เราก็อาจจะแบบมีโอกาสมีโอกาสแต่เรามองว่าสกอร์อะแต่ละเซตอะ
มีโอกาส อืม
สูสีนะ
อืม
ไม่ขาดไม่ขาดเหมือนตอนเมเจออเมริกา
แต่ เราเรากะว่าอาจจะแตะยี่สิบสกอร์นะในเรื่องของสกอร์นะ
อ๋อแต่แต่ยี่สิบได้เซตไหมวันนี้เรายังไม่ได้เซตเลยเนี่ย
ด้วยความเป็นอิตาลีอะเนาะขอโทษแบบจริงๆนะเราต้องพูดตามเนื้อผ้าจริงๆคือเรามองว่าเราอาจจะแพ้สามศูนย์อีกรอบนึง
อืม เออ อืม
เหมือนเดิมเลยเหรออีกรอบหนึ่ง
ด้วยความที่มันเป็นอิตาลีอะเพราะอิตาลีเขาแข็งมากจริงๆอะ
อืม
อ้าว
ต้องต้องยอมรับว่าแข็งมากจริงแล้วเซตเนี้ยเขาแบบเขาต้องการที่จะเอาแบบแน่นอนเลยไม่ต้องไปลุ้นแล้วในการที่
อืม
อืม
จะไปโอลิมปิกเงี้ยค่ะ
เพราะเขาชนะเขาต้องชนะเราถ้าสมมติเขาแพ้เราเนี่ยโอกาสเขาก็ริบหรี่เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าอีกสองทีมมันไม่ใช่แบบ
ไก่กา
ใช่มันเป็นอิตาลีกับโปแลนด์อะแล้วโปแลนด์ปีนี้มาดีมาก
อืม อืม อืม
เบอร์เก้าของโปแลนด์นี่คือแบบที่สุด
อืม
คือสูงคนสูงสองเมตรแล้วก็กระโดดเทคตัวตบไปอีกแล้วแรงตบเขาก็เยอะมากอะไรเงี้ยเราก็เลยมองว่าสามทีมเนี้ยต้องต้องแย่งชิงกันสักหน่อยก็เลยมองว่าอิตาลีไม่ยอมปล่อยผ่านแม้แต่นัดเดียวแน่นอน
โปแลนด์นี่โยงๆนั้นเลย อืม อืม
อืม
ไม่ใช่กับว่ากับทีมไทยนะกับทีมอื่นที่แบบว่าอ่าอ่อนกว่าอิตาลีอะไรเงี้ยเรามองว่าอิตาลีน่าจะเก็บเซตแบบไม่ยอมเสียเซตแน่นอน
อืม
เพราะมันต้องแบบนั่น
ก็คือจะคลีนชีทเลยว่างั้นเถอะ
ใช่
แล้ววันนี้ถ้าสมมุติว่าโค้ชด่วนเข้าสิงเป็นโค้ชด่วนแก้เกมอย่างไรเอาให้ได้สักเซตหนึ่งอย่าไปมองถึงชัยชนะอาจจะดูยากไปขอก่อนสักเซตหนึ่งเพื่อความมั่นใจ ถ้าเป็นโค้ชด่วนทำไงดี เพราะตอนนี้โค้ชด่วนโดนหนักอยู่นะบอกตรง
โค้ชโดนทำไงเดียว ก็ ก็ตามก็ตามแผนอะที่ที่เคยเห็นเหมือนที่หลายๆคนเขาพูดว่าเล่นดีเอาออกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจ
เล่นดีเอาออกทำไมเอ่ย
อืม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 
ก็ก็อยากก็ถ้าเกิดเราเรา เราก็เป็นแค่แบบแฟนคลับคนนึงเนาะเราก็อยากให้แบบว่าใครที่แบบว่าเล่นดีๆก็เอาไว้ก่อนหรือคนที่แบบว่าแพรวๆได้แบบทำได้ใช่
อืม ไปยืนระยะก่อน อืม
เอาให้ให้แบบเอาเป็นตัวแบกไว้ก่อนเอางี้ละกัน
อืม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 
ส่วนคนอื่นถ้าเกิดสมมติว่ามีความมั่นใจในการที่จะตีในการที่จะเล่นอะไรเงี้ยก็ค่อยให้โอกาสน้องลงไปเล่น
อืม
อย่างนี้ดีกว่า
อืม
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
จ้ะทำนายสกอร์หน่อยฮะ
อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้เรามองว่าสามศูนย์นะ
แพ้
แพ้
แพ้สามศูนย์
ใช่เรามองว่าอิตาลีน่าจะเอาหมดไม่เสียเซต
อืม ก็ถ้าแพ้วันนี้ก็ริบหรี่แล้วกับทัวร์คัสตรงนี้แต่ไปหวังทัวร์หน้าได้
ใช่ก็ยังก็ยังหวังกับโควต้าทัวร์ได้ใช่
ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาส มันจบแค่ทัวร์นี้
ถามว่าปิดปิดอ่าปิดโอกาสในทัวร์นาเมนต์นี้แต่ว่าทัวร์นาเมนต์อื่นในการแบบแข่งขันอย่างอย่างเอเชียนเกมก็ดีหรืออะไรอีกสัก
อืมอืมเอเชียนเกมนี้ก็ต่อเลยไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่หลังจากเราคัดโอลิมปิกเราก็ไปเอเชียนเกมเลย
อืม โอ้โหไม่ได้พักเลยเนาะ
ไม่ผมสงสารน้องๆเหมือนกันอืมแต่แบบต้องเข้าใจว่าโอลิมปิกอะมันเป็นความหวังสูงสุดของของประเทศไทยเราไง
น้องๆสุดยอดเลย ใช่ คือมันเป็นรายการใหญ่ของวอลเลย์บอลนะเนาะ
ใช่ คือเอาคือบอกตรงๆว่า
เราเราเคยไปกี่ปีแล้วอะ
เราไม่เคยไปค่ะ
ไม่เคยไปโอลิมปิกเลย
ไม่เคยค่ะแม้แต่แบบรุ่นพี่เจ็ดเซียนก็ไม่ได้ไป
โอ้โห ชุดที่ว่าแกร่งที่สุดเท่าที่มีวอลเลย์บอลของไทยมาเลยเนาะ
ใช่ ใช่ก็ถือได้ว่าโออ่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกับการที่จะไปโอลิมปิกคือเป็นความหวังเลยนะชุดเนี้ยไม่ใช่ความหวังแค่น้องๆนะคือความหวังของคนทั้งประเทศนะ
อืม อืมอืม
ของคนไทยที่ที่แบบอยู่ทั่วโลกเลยก็ว่าได้
อืม
คืออยากเห็นน้องไปโลดแล่นในโอลิมปิกสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
ก็นี่ฮะผู้ชมก็ครบถ้วนน้อง
อืม
น้องนิดคนที่ติดตามวอลเลย์บอลอย่างใกล้ชิดก็ ทำนายสกอร์ไว้สามต่อศูนย์ก็เป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับฮะคุณผู้ชมก็ปรับปรุงแก้ไขกันไปทัวร์นี้มันดูลำบากนะฮะมันต้องบอกว่ามันเจอทีมยักษ์ใหญ่มากมาย เราก็ร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันนะคุณผู้ชมวันนี้หนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะเกาะติดจอไว้เลยฮะไม่พลาดแน่นอน